วัสดีครับเราแฟนคลับนารูโตะโบรูโตะทุกๆท่านด้วยนะครับในวันนี้เราก็จะมา spoil ถึงเนื้อหาของโบรูโตะในตอนที่ ยี่สิบแปด หรือว่า Two Blue Vortex ในตอนที่ ยี่สิบแปด นะครับก็จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหากัน แต่ต้องบอกว่าเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่อาจจะไม่ทั้งหมดของเนื้อเรื่องนะ ตรงนี้ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มลุยกันได้เลย เปิดมาจะเป็นหน้าปกโดยที่ซูมิเระเนี่ยยืนกอดดาบที่เขาซ่อมให้กับโบรูโตะอยู่ใช่ไหมแล้วก็ในเนื้อเรื่องเราจะเห็นว่าอิโนจินเนี่ยกับคาถาใหม่ของเขาเริ่มออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับซึ่งมันจะเป็นเหมือนแผนที่ของโคโนฮะป่ะอันนี้คือผมไม่มั่นใจนะครับแต่ใน spoil เนี่ยคือดูเหมือนคาชินโคจิเนี่ยก็จะชมว่าเออทำได้ดีมากนะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วส่วนโบรูโตะเองเนี่ยก็ดูประทับใจมากเพราะว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอิโนจินเนี่ยจะทำได้นะครับส่วนตัวของอิโนจินในตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะพูดชัดเจนว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อโคโนฮะแล้วก็ฮิมาวริและเขาก็ยังไม่ได้อภัยให้กับโบรูโตะเนาะโบรูโตะเองเนี่ยก็เหมือนกันนะครับเขายังไม่ได้แบบว่ายอมรับตัวของอิโนจินเนาะและเขาก็พูดติดตลกออกมาให้อิโนจินเนี่ยได้ฟังด้วยว่าถ้าอิโนจินทำฮิมาวริร้องไห้เขาจะโกนหัวอิโนจินให้เกลี้ยงเลยนะครับสำหรับโบรูโตะส่วนตัวของอิโนจินก็มองว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นเพราะว่าเขาเองไม่ใช่หรอที่เป็นคนทำลายบ้านอุซุมากินะครับหรือว่าทำให้บ้านอุซุมากิเนี่ยไม่มีความสุขเนาะก็นี่คือในส่วนของโบรูโตะแล้วก็คาชินโคจิรวมถึงอิโนจินต่อไปจะเป็นในส่วนของโคโนฮามารุนะครับแล้วก็ท่านโคบุหรือว่าคนสนิทของไดเมียวแหละเนาะก็ตอนนี้เขาสอบสวนโคโนฮามารุเสร็จแล้วแล้วก็เรียกมิสกิมาแต่ซาอิเนี่ยก็ยังคงแบบว่าสงสัยในตัวโคโนฮามารุอยู่ก็เลยสอบถามหน่วยตรวจจับไปนะครับว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้สัก ห้าหก นาทีเนี่ยโคโนฮามารุได้คุยกับใครไหมนะครับหน่วยตรวจจับก็บอกว่าไม่ได้คุยนะเขาแค่มารายงานตัวก็เท่านั้นเองมันก็เลยทำให้ซาอิเนี่ยปัดข้อสงสัยนี้ไปและท่านโคบุก็เลยถามมิสกิเกี่ยวกับเรื่องของโบรูโตะที่หนีออกไปเพราะว่ามิสกิเนี่ยอยู่กับโบรูโตะในช่วงเวลาที่โบรูโตะหนีออกไปใช่ปะก็เริ่มถามกันเนาะนี่ก็คือในส่วนของไอ้สามคนนี้มาในส่วนของซูมิเระแล้วก็โบรูโตะกันบ้างนะครับโบรูโตะหลังจากที่คุยกับอิโนจินเสร็จเขาก็มารับดาบของเขาใช่ปะที่ฝากซูมิเระซ่อมมาไว้ซึ่งซูมิเระเนี่ยเขาพูดอย่างชัดเจนในตอนนี้ว่าคือใบดาบอะไรเงี้ยเขาตีขึ้นมาใหม่แต่ใช้วัสดุเดิมแล้วก็ปรับปรุงรูปทรงเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งแล้วก็ความคมให้สูงที่สุดเลยนะครับก็โบรูโตะก็เช็คดาบเนาะก็รู้สึกว่าพอใจนะครับซึ่งซูมิเระเนี่ยเขาได้บอกถึงคุณสมบัติใหม่ของดาบเล่มนี้ด้วยนะครับตรงที่ดาบเล่มนี้เนี่ยจะทำงานทันทีในขณะที่โบรูโตะเนี่ยขยับด้ามดาบแม้แต่มิลลิเมตรเดียวและใบดาบเนี่ยก็คือได้ออกแบบมาเพื่อคงสภาพคาถาหรือว่าวิชาฟันในรูปแบบอุจิวะซึ่งโบรูโตะเนี่ยก็สงสัยว่าเฮ้ยแล้วแบบนี้มันจะเผาผลาญจักระของโบรูโตะหรือเปล่านะครับซูมิเระบอกว่าใช่มันก็ คงจะผันจักระนิดหน่อยนะครับแต่มันก็เน้นไปในมุมของการรักษาเทคนิคเอาไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้โบรูโตะเนี่ยเผลอเลอและเดี๋ยวดาบมันจะบินอีกใช่ปะแต่มันก็จะยังคงอยู่ในขณะที่โบรูโตะถือดาบเท่านั้นแต่ข้อควรระวังเนี่ยก็มีเหมือนกันตรงที่ว่าถ้าใครไม่ได้เป็นเจ้าของดาบหรือไม่ได้ลงทะเบียนจักระเอาไว้เนี่ยมันก็จะดูดจักระของคนคนนั้นในรวดเดียวจนหมดเลยคล้ายๆกับดาบเอ็นมะในเรื่องของวันพีซเลยที่ดูดฮาคินั่นแหละเนาะซึ่งตรงนี้ซูมิเระเขาออกแบบมาเพื่อไม่ให้ศัตรูเนี่ยขโมยดาบของโบรูโตะไปใช้นะครับซึ่งคนที่ลงทะเบียนไว้ก็จะมีจักระของซาสึเกะแล้วก็จักระโบรูโตะรวมถึงซูมิเระคนที่คอยปรับปรุงดาบด้วยนะครับก็เอาวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาบวกอยู่ในการซ่อมแซมดาบใบนี้ด้วยเหมือนกันนี่คือในส่วนของโบรูโตะที่มารับดาบจากซูมิเระนะครับแล้วก็จะไปในส่วนของพ่อลูกก็คือชิกามารุแล้วก็ชิกาไดสองคนนี้เขาทะเลาะกันอยู่นะครับตรงที่ว่าชิกาไดเนี่ยเขาไม่เข้าใจว่าทำไมชิกามารุเนี่ยถึงไปเข้าข้างโบรูโตะแล้วก็ให้ความร่วมมือกับโบรูโตะเนาะมีการถกเถียงกันครั้งใหญ่เลยสำหรับพ่อลูกคู่นี้นะครับจากนั้นก็จะเป็นส่วนของอิโนจินแล้วก็คาชินโคจิที่เขาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมคาชินโคจิเนี่ยรู้อนาคตถึงขนาดนี้แล้วแล้วทำไมถึงไม่บอกไปให้หมดนะครับคาชินโคจิเขาก็พยายามบอกถึงความเสี่ยงแล้วก็ความสำคัญในการบอกอนาคตให้แต่ละคนรู้นะครับว่าเออถ้าบอกให้คนนี้รู้ในช่วงเวลาเนี้ยมันจะดียังไงแล้วก็ถ้าบอกผิดพลาดไปเนี่ยมันจะเป็นผลเสียยังไงอะไรทำนองนี้เนาะแล้วก็มีการพูดถึงอนาคตที่เอดาแล้วก็ฮิมาวริตายด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือเราเคยทำไปแล้วเนาะว่าคาชินโคจิเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เห็นอนาคตนี้ก็เลยให้อิโนจินเนี่ยฝึกวิชาคาถาใหม่นะครับจากนั้นจะเป็นการติดต่อของชิกามารุผ่านวิชาใหม่ของอิโนจินนะครับเรียกได้ว่าเป็นการติดต่อส่วนตัวให้เฉพาะคนที่เขาอยากให้ได้ยินเนี่ยรับรู้เท่านั้นนะครับคนที่เขาอยากให้ยินก็จะเป็นทีมสิบแล้วก็พวกซาราดะเอดาเดมอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็รวมถึงฮิมาวริมิสกิคาวากิอะไรอย่างงี้นะครับก็จะมีการขอความร่วมมือนะครับโดยเกณฑ์คนมาทำภารกิจในการจัดการกับมามูชินะครับแต่เงื่อนไขในการคัดคนเนี่ยจะมีอยู่สองข้อนะครับข้อแรกคืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยในการต่อสู้ครั้งนี้ต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้เป็นศัตรูกับโบรูโตะนะครับนี่คือหัวข้อแรกที่จะคัดคนเข้ามาในการต่อสู้ครั้งนี้เนาะก็ประเด็นแรกที่บอกว่าเอาคนที่ไม่ได้เป็นศัตรูกับโบรูโตะเพราะว่าในภารกิจนี้เนี่ยคือต้องเคลื่อนไหวแล้วก็สนับสนุนการเคลื่อนไหวของโบรูโตะนะครับส่วนในหัวข้อที่สองเนี่ยมันก็จะเกี่ยวเนื่องกับวิชาใหม่ของอิโนจินนะครับเป็นวิชาที่ถ่ายทอดความคิดนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นสองข้อที่จะคัดคนเข้ามาร่วมสู้กับมามูชิก็เอาเป็นว่าวิชาใหม่ของอิโนจินเนี่ยคือมันไม่ใช่การแบบว่าสื่อสารกันทั่วไปแต่มันจะจับตัวของมามูชิด้วยการสั่นสะเทือนหรือว่าการสั่นไหวของวัตถุรอบตัวนะครับผมก็ประมาณแบบว่ามามูชิเนี่ยมันเป็นพฤกษาเทวมนุษย์ใช่ปะมันสามารถที่จะลบร่องรอยจักระได้แล้วก็หน่วยตรวจจับเนี่ยไม่สามารถตรวจจับมันเจอนะครับแต่วิชาใหม่ของอิโนจินเนี่ยคือสามารถตรวจจับมันเจอได้แล้วก็ถ่ายทอดความคิดนี้ไปถึงคนที่เชื่อมโยงกับจักระนะครับอะไรประมาณนี้แหละคืออันนี้สรุปให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับวิชาใหม่ของอิโนจินนะครับซึ่งเดี๋ยวเรารอไปดูตัวเต็มกันอีกทีนึงซึ่ง สองข้อนี้คือเกณฑ์หลักในการคัดคนที่จะมาสู้กับมามูชินะครับและสุดท้ายเนี่ยมามูชิมันก็มาถึงโคโนฮะแล้วก็กำลังตามหาตัวของเอดาซึ่งอิโนจินเนี่ยก็จับสังเกตได้แล้วก็จับการเคลื่อนไหวได้ก็เลยรายงานรุ่นที่แปดหรือว่าชิกามารุไปนะครับซึ่งแน่นอนชิกามารุนะตอนนี้เขากำลังดูอยู่ว่าใครอยู่ในจุดไหนบ้างเขาเนี่ยสั่งให้อิโนจินเนี่ยจดจ่อกับคาถานะครับเพราะว่าศัตรูตอนนี้อยู่ในเขต C ที่พื้นที่ สามสิบหก มีทั้งหมดเนี่ยอยู่แปดตัวห่างกันเป็นแบบว่าสิบเมตรเลยนะครับซึ่งโบรูโตะเนี่ยคืออยู่ในโคโนฮะพอดีแล้วก็ไอจุดที่โบรูโตะจะวาร์ปได้หรือว่าจุดที่โบรูโตะจะใช้เทพสายฟ้าเหินได้ในรูปแบบของดอกกุญแจที่กบมันถือไว้อยู่เนี่ยก็อยู่แถวนั้นด้วยนะครับซึ่งโบรูโตะก็ปฏิบัติงานทันทีก็เลยพุ่งเข้าไปหามามูชิที่อยู่ในละแวกนั้นนะครับชิกามารุเนี่ยค่อนข้างที่จะงงว่าทำไมมันมาเร็วกว่าที่คาชินโคจิกำหนดไว้ใช่ป่ะแต่ตรงเนี้ยคาชินโคจิบอกมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่มันอาจจะเปลี่ยนโชคชะตาหรือว่าเปลี่ยนอนาคตได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเดมอนแล้วก็เอดาเนี่ยเอดารู้สึกว่าไม่ค่อยชอบมามูชิเท่าไหร่เนาะดูจะขยะแขยงด้วยซ้ำส่วนเดมอนเนี่ยก็ให้คำปฏิญาณเลยว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าเขาเนี่ยจะไม่ให้ตัวนั้นเนี่ยเข้าใกล้พี่สาวเขาได้เด็ดขาดแล้วก็จะไม่ยอมให้มันแตะต้องพี่สาวเขาด้วยนะครับซาราดะเองเนี่ยก็กำลังจะออกไปปฏิบัติภารกิจแต่ชิกามารุเนี่ยเบรกเอาไว้นะครับเพราะว่าณตอนนี้ทีมสิบเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปยังเขต D นะครับที่อยู่ฝั่งทิศตะวันออกใช่ปะส่วนทีมเจ็ดเนี่ยให้รออยู่ที่เขต B นะครับที่อยู่ฝั่งเหนือแล้วก็มีการติดต่อไปหามิสกิด้วยนะครับว่าคุยกับท่านโคบุไปถึงไหนแล้วมิสกิบอกตอนนี้มันยังไม่ปล่อยตัวผมออกไปเลยมิสกิก็เลยถามว่าจะให้เขาเนี่ยฝ่าออกไปเลยไหมหรือว่าแบบแหกการสืบสวนนี้ไปเลยไหมชิกามารุบอกใจเย็นก่อนเราไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นเดี๋ยวรอดูทีท่าไปก่อนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเป้าหมายของมามูชิเนี่ยมันคือเอดาใช่ป่ะและเอดาเนี่ยตอนนี้อยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกของเขต A นะครับซึ่งตัวของมิสกิเนี่ยก็อยู่ในละแวกนั้นพอดีแล้วรวมถึงโบรูโตะเองเนี่ยก็กำลังโดดไปที่จุดต่างๆที่มามูชิเนี่ยมันกระจายตัวออกไปด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้ตัวของชิกามารุเนี่ยวางหมากได้แล้วว่าใครควรอยู่ตรงไหนและคอยสนับสนุนการเคลื่อนไหวโบรูโตะยังไงและสุดท้ายนะครับก็มันทำให้โบรูโตะนะตอนนี้เนี่ยจัดการมามูชิไปได้หนึ่งคนนั่นเองนะครับส่วนคาวากิเนี่ยชิกามารุบอกว่าเขาจะตอบสนองต่อสถานการณ์และช่วยเหลือเมื่อจำเป็นนะครับประมาณว่าคาวากิเนี่ยคือไปควบคุมอะไรมากไม่ได้เนาะซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูปฏิกิริยาของคาวากิอีกทีหนึ่งว่ามันจะช่วยยังไงนะครับส่วนมามูชิพอมันมาถึงเนี่ยมันก็พยายามตามหาตัวเอดาถามจากคนนู้นคนนี้ในหมู่บ้านนะครับผมซึ่งนี่ก็คือสปอยทั้งหมดของโบรูโตะในตอนที่ ยี่สิบแปด นะครับเรียกได้ว่าในเนื้อหาของดาบเราก็พอรู้กันแล้วเนาะว่ามันก็ไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์จ๋าเหมือนที่เราพูดก่อนหน้านี้นะครับก็ยังคงกลิ่นอายเป็นนินจาแล้วก็รวมถึงมีวิทยาศาสตร์ปนมาบ้างนะครับแล้วก็รวมถึงวิชาใหม่ของอิโนจินก็ค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็เป็นหัวใจหลักอย่างที่คาชินโคจิบอกจริงๆตอนนี้เดี๋ยวเรารอมาดูตัวเต็มนะครับว่าสรุปแล้วเนื้อหารวมๆแล้วก็ภาพรวมของในตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงก็วันนี้เนี่ยก็ประมาณเท่านี้ก็แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าใครชอบเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบายเว้ย